โครงหน้าจูนเลือกทำเป็นแบบ V-line ค่ะ ก็คือโหนกเนี่ยจูนเอาออกประมาณ หกถึงเจ็ด มิลค่ะ แล้วก็ช่วงกรามก็คือเอาออกแค่ สอง มิล ส่วนคางยื่นออกมาแค่นิดเดียวประมาณแบบ สาม มิล หลายคนอาจจะงงว่าแบบ เอ๊ะ การทำโครงหน้าทำไมเราไม่มีแผลตรงนี้ งงใช่ปะ มันคือการเอาตัวเลเซอร์อะค่ะ กรีดเข้าไปที่ช่องเหงือก ทุกคนลองเอาแบบลิ้นดุนเข้าไปตรงเหงือกตรงเนี้ย อืม นั่นแหละค่ะ เขาจะเอาตัวเลเซอร์อะไถเข้าไปตรงแบบตรงเหงือกของเราอะแล้วก็เอากระดูกอะค่ะ ออกมาจากทางนั้น แล้วก็เย็บ เย็บ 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 ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือเอาเลเซอร์อะแทงเข้าไปตรงเนี้ย แล้วก็น่าจะแบบตะไบตะไบ แล้วก็เอากระดูกออก แล้วก็เย็บ แต่คือตอนทำทุกคนคือไม่รู้สึกเลย เพราะว่าเราสลบ แต่ตอนตื่นขึ้นมา เราก็ยังไม่รู้สึกอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมียาชา แต่คุณหมอเขาทักบอกว่าแบบลองเอาลิ้นไปดุนตรงช่วงแบบเหงือกดูสิ แล้วมันแบบเป็นตะเข็บเย็บอะเต็มปากอะทุกคน อุ้ยตากล้องจะเป็นลมแล้วอะ